หน่วยสัตว์น่ารัก
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูไฟอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้หน่วยสัตว์น่ารักค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องสัตว์บกและสัตว์น้ำกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูไฟจะพาเด็กๆไปเที่ยวที่สวนสัตว์นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเที่ยวสวนสัตว์กันเลยค่ะ
Little Monster Song วันนี้เราจะไปไหนกันดีครับ
ติดดูแต่ดิดดูเราไปสวนสัตว์กัน เที่ยวกันเพลิดเพลินใจ ติดดูแต่ดิดดูดัดดาดัดดิดู ลองดูกันไป อุ๊ยตัวอะไรโผล่มา ฮิปโป ดูมันอ้าปากเห็นฟัน นั่นเสือมันกำลังงาน หนูช้างยกงวงพ้นน้ำเป็นละออง ดูสิดูมันร้องเสียงดัง ติดดูแต่ดิดดูเราไปดูสัตว์กัน เที่ยวกันยิ้มกันไป ติดดูแต่ดิดดูดัดดาดัดดิดู ลองดูกันไป อุ๊ยตัวอะไรโผล่มาอีก แมวน้ำกระโดดเล่นลูกบอล ยีราฟยืนสูงยืนคอยาว แพนด้า สีดำสลับขาว กลิ้งไปมาน่ารักจัง Oh Happy Zoo Oh Happy Zoo Oh Happy Zoo มีสัตว์อยู่มากมาย ติดดูแต่ดิดดูเราไปดูสัตว์กัน เที่ยวกันเพลิดเพลินใจ ติดดูแต่ดิดดิดดูตัดตาดิดาติดู ลองดูกันไป อุ้ยตัวอะไรโผล่มา เจ้าลิง ช่างสุขสนน่าดู นู่นงูเลื้อยซ่อนบนต้นไม้ นั่นหมา เอ๊ะ ไม่ใช่ มันคือม้าลาย ดูสิดูลวดลายสวยจัง ว้าว Happy Zoo Oh Happy Zoo Oh Happy Zoo ชอบจัง ฉันเห็นสัตว์มากมาย ชอบจัง ไว้เราพบกันใหม่
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์มา สนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆจำกันได้ไหมคะว่า สัตว์ที่เด็กๆไปเจอในสวนสัตว์มา มีสัตว์ชนิดไหนกันบ้าง สัตว์ที่เราไปเจอมาเมื่อกี้ มีหลายชนิดมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่ามีสัตว์ชนิดไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สัตว์ที่เด็กๆเจอในสวนสัตว์มี 1. ช้าง 2. จิงโจ้ 3. ยีราฟ 4. แพนด้า 5. โลมา ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆสงสัยไหมคะว่าสัตว์เหล่านี้เขาอาศัยอยู่ที่ไหนกันบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูนะคะ ว่าสัตว์เหล่านี้เขาอาศัยอยู่ที่ไหนกันบ้าง ที่อยู่อาศัยของสัตว์เหล่านี้คือบนบก และก็ในน้ำค่ะ โดยสัตว์บกจะอาศัยอยู่บนพื้นดิน เช่น สิงโต ยีราฟ สุนัข ช้าง และก็จิงโจ้ค่ะ ส่วนสัตว์น้ำจะอาศัยอยู่ในน้ำตลอดชีวิตเลยนะคะ เช่น ปลา กุ้ง ปลาหมึก และหอยค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์บก และสัตว์น้ำกันไปแล้วนะคะ คราวนี้ครูไฟก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
สวนสัตว์พาเพลิน เกมนับเลข1 ถึง 10เรามานับสัตว์ต่างๆที่อยู่ในสวนสัตว์นี้กันเถอะ เริ่มจากเราจะนับพี่สิงโต มาดูกันว่าพี่สิงโตมีอยู่กี่ตัว พี่สิงโตอยู่นั่นไง มี1ตัว พี่สิงโตมีอยู่1ตัว ต่อไปเราจะมานับอะไรกันดีนะ นับเจ้าหมาน้อยดีกว่า เจ้าหมาน้อยอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ไง ตัวที่1 2เจ้าหมาน้อย มีอยู่2ตัว ต่อไปเราจะมานับเจ้าแมวน้อย แมวน้อยจะมีอยู่กี่ตัวกันนะ แมวตัวที่1 2 3แมวน้อยมีอยู่3ตัว ต่อไปเราจะมานับลุงเต่า ลุงเต่าจะมีอยู่กี่ตัวกันนะ ลุงเต่าตัวที่1 2 3 4ลุงเต่ามีอยู่4ตัว ต่อไปเราจะมานับต่ายน้อย เจ้าต่ายน้อยจะมีอยู่กี่ตัวกันนะ ต่ายน้อยตัวที่1 2 3 4 5ต่ายน้อยมีทั้งหมด5ตัว ต่อไปเราจะมานับเจ้าเต่าทอง เจ้าเต่าทองจะมีอยู่กี่ตัวกันนะ เต่าทองตัวที่1 2 3 4 5 6 เจ้าเต่าทองมีอยู่6ตัว ต่อไปเราจะนับอะไรกันดี มานับลุงกบดีกว่า ลุงกบจะมีกี่ตัวกันนะ ตัวที่1 2 3 4 5 6 7ลุงกบมีอยู่ทั้งหมด7ตัว ต่อไปเราจะมานับเจ้าหนอน เจ้าหนอนจะมีอยู่กี่ตัวกันนะ ตัวที่1 2 3 4 5 6 7 8 เจ้าหนอนมีอยู่ทั้งหมด8ตัว ต่อไปเราจะมานับเจ้าหอยทาก หอยทากจะมีอยู่กี่ตัวกันนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เจ้าหอยทากมีอยู่ทั้งหมด9ตัว ต่อไป เราจะมานับเจ้าผึ้งน้อย ผึ้งน้อยจะมีอยู่กี่ตัวกันนะ ผึ้งน้อยตัวที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีผึ้งน้อยอยู่ทั้งหมด10ตัว คราวนี้ เรามาลองนับเลข1ถึง10กันอีกรอบดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆเล่นเกมและตอบคำถามกันได้ไหมเอ่ย วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์บกและสัตว์น้ำกันไปแล้วนะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสัตว์บกก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน เช่น ยีราฟ ม้าลาย เสือ สิงโต สุนัข และช้างค่ะ ส่วนสัตว์น้ำก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ อย่างเช่น ปลา กุ้ง และหอยค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ครูไฟฝากให้เด็กๆถ่ายรูปสัตว์เลี้ยงที่เด็กๆเลี้ยงไว้ในบ้าน มาให้เพื่อนๆและคุณครูได้ชมกันด้วยนะคะ และที่สำคัญเวลาเด็กๆออกจากบ้าน เด็กๆอย่าลืมสวมแมสและล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรค และกลับมาพบกับครูไฟใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ